เรือนนางสนม มหาวิทยาลัยศิลปากร เชื่อกันว่า มหาวิทยาลัยใดที่มีที่ตั้งอยู่ในอาณาบริเวณเขตวังเก่า หรือเคยเป็นวังมาก่อน ก็จะมีเรื่องราวกล่าวขานมานาน และยิ่งทวีความหลอนเข้าไปอีก เพราะแสดงให้เห็นถึงความเก่าแก่ และความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นั้น รวมถึงมหาวิทยาลัยศิลปากร เขตพระราชวังสนามจันทร์ ซึ่งตั้งอยู่บนเนื้อที่เดิมของอาณาบริเวณเขตพระราชฐาน พระราชวังสนามจันทร์ เป็นพระราชวังฤดูร้อน ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และยังเป็นอีกสถานที่ที่ได้ขึ้นชื่อว่าผีดุเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย เด็กศิลปากรเองคงรู้ถึงความเป็นมาของเรื่องเล่านี้ดี เพราะไม่ว่ารุ่นไหนก็ไม่พลาดที่จะเล่าสู่ให้รุ่นน้องฟัง
สำหรับเรื่องเล่าของเรือนนางสนม
ซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังคณะวิทยาศาสตร์ เป็นเรือนไม้สถาปัตยกรรมยุคเก่ายกใต้ถุนสูง มีอายุเก่าแก่มาก น่าจะมีความเก่าแก่ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 และมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า กลางดึก หากนักศึกษาคนไหนปั่นจักรยานผ่านเรือนไม้ดังกล่าว ก็จะเห็นผู้หญิงแต่งชุดไทยที่มีเล็บยาวปรากฏตัวให้เห็น บ้างก็เล่าว่า เมื่อปั่นจักรยานไป จะรู้สึกว่ารถหนักขึ้น และหันหลังกลับไปมอง จะเห็นมีผู้หญิงใส่ชุดไทย ไม่มีหน้า นั่งซ้อนท้ายอยู่ แถมไม่นั่งอย่างเดียว ยังเอาเล็บยาวเฟื้อยลากพื้นไปด้วย และเหตุผลที่เรือนนางสนมหลังนี้ ปัจจุบันต้องปิดหน้าต่างไปในที่สุด ก็เพราะว่าคนที่ผ่านไปผ่านมา มักจะเห็นผู้หญิงฟ้อนรำอยู่ในตัวเรือนไทย ผ่านช่องหน้าต่างไม้ของเรือนหลังนั้นนั่นเอง